คุณผู้ชมกำลังอยู่กับรายการเที่ยวกับธรณ์นะครับ เราพบกันเป็นประจำแบบเนี้ยฮะช่วงเวลานี้ ไม่บอกว่าช่วงเวลาไหน
ไม่กล้าเลยว่ะ
<laughs> นะฮะแต่ยังไงก็ตามรับชมรายการย้อนหลังทั้งหมดของเราได้นะครับ บนเว็บไซต์เข้าไปที่ ยูทูบ ดอท คอม พิมพ์หาธรทัวร์ทีวีนะครับ ซึ่งก็จะมีอัปโหลดให้ดูกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ พยายามจะไล่เรียง เราถ้าจะไม่ผิดใน YouTube นี่น่าจะมีตอนจางเจียเจี้ยใช่ไหม
ใช่
แล้วจากจางเจียเจี้ยมาเป็นอะไรนะ
มีจีเจโก
จือใจโกหงหลง
ใช่
ครับ
แล้วก็มาภูฏาน
อืม
เขาจะไล่มารู้สึกยังมีคนดูอยู่สามครั้ง
ก็มันไม่มีการแชร์เลย แชร์สิฮะ เจ้าของรายการก็แชร์หน่อยสิฮะ
ก็รายการเราก็อยู่ในทีวีอยู่แล้วทีวีไม่ใช่ช่องธรรมดา
อ้าวบนเว็บไซต์เขาก็เยอะ อนาคตเขาจะไปดูบนมือถือดูบนอะไรกันไม่ต้องอนาคตปัจจุบันแล้ว
ผมไม่ผมผมมั่นผมมั่นใจว่าคุณผู้ชมของเที่ยวกับธรณ์เนี่ยส่วนใหญ่เราเป็นพวกโลเทคพอๆกับพี่
อย่าดูถูกนะ อย่าดูถูกนะ
พอๆกับพี่เล็กที่เพิ่งม
ฮอตเมีล
ที่ชอบจริง
เออใช่ พี่เล็กทิ้งท้ายกันว่าเมื่อสองเทปที่แล้ว ผมนึกว่าเขาเลิกใช้ไปแล้วสินะ
มียังมีอยู่
พี่เล็กเอาไว้ทำอะไรฮะ
ก็ประดับบารมีนายๆเขามีกันหมดแล้ว ผมเพิ่งมี
เขาเลิกมีกันแล้วไอ้อะไรนะอีเมลเนี่ย
เดี๋ยวผมจะมีเฟซเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซื้อโทรศัพท์แบบมีเฟซ
มีอะไรนะ
เฟซบุ๊กเล่น
เฟซบุ๊ก
หน้าแอดเป็นฟรี
ผมยังเล่นไม่เป็นเลย
หน้าไม่ต้องเล่นอะไรเลยพี่เล็กเล่นง่ายมากมีอะไรก็ด่าเข้าไป
ไปพี่เล็กไปเปิด
อืม
Facebook หน่อยละกัน
อ่า
เป็นเล็กลุยกินเที่ยวกับเล็กหรือจะอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าก่อนอื่นต้องไปหาโทรศัพท์ก่อนนะฮะ
นะให้เด็กจัดให้
ใช่ใช่
โทรศัพท์อาจารย์ธรก็ได้ เดี๋ยวอาจารย์ธรจะเปลี่ยนแล้วนี่
เปลี่ยนแล้วนี่เครื่องใหม่
อ้าว
สีดำไม่เห็นเหรอ
เออเออ แล้วเครื่องเก่าล่ะฮะ
เครื่องเก่าให้เมียใช้ดาวมีหน้าที่ใช้
อ่าแต่ว่าอ้าวนี่เป็นรุ่นสี่เฉยๆนี่
โทรศัพท์ต่อจากผม ซี เอส
อ๋อสี่
อืม
เอส ทำไมไปทำไมซื้อรุ่นเก่าแล้วทำไมไม่ซื้อ
ไม่ได้ซื้อ
เขาให้มาอีก
อืมทำถามสิทำสิ่งดีทำดีสิ่งใดวันบอกวันบอก
ทำทำ ทำอะไรฮะแล้วผมจะได้ทำบ้าง
เกิด
ผมเนี่ยยิ่งอยากทำเลย <laughs> ได้
เราใช้คำว่าเกิดเป็นเกิดเป็นธรแล้วไซส์ท่านให้รางวัล
ได้แบบนี้
เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่ามันกี่กิก
เออ
ไม่
สามสิบสอง
เอาเหรอ
อืม
โอ้ให้ดีด้วยว่ะ
อืม
อันก่อนสิบหก
แล้วโละอะสิ
อันก่อนผมสิบหกกิกเองนะฮะก็คุณผู้ชมก็ยังติดตามภูฏานกับอาจารย์ธรอยู่นะครับซึ่งตอนนี้
อืม ช่วงที่แล้วเราทิ้งท้ายกันเอาไว้ว่าเรากำลังจะเข้าไปที่ Proptica
ใช่
ก็อืม
ซึ่งว่ากันว่าเป็นแชงกรีล่าที่แท้จริง
ใช่เพราะคือเอ่อ Lost in Horizontal เนี่ย Lost in Horizontal เนี่ยโทษทีฮะมึนอ่า ไม่ได้เขียนว่าแชงกรีล่าอยู่ที่ไหน แต่หนังสือเล่มนี้ดังมากในหนังสือเก่ามากนะฮะในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองดังมาก คนก็เลยพยายามที่จะ
ตามหา
เคลมว่าแชงกรีล่าคือที่ไหน
อ่า
ก็เลยกลายเป็นว่า หลายประเทศก็เคลมกันจีนนี่เคลมเก่งที่สุดแล้วบอกเนี่ยเมืองเนี้ย
ว่า เมืองอะไรนะที่จีน
อืม
ผมจำชื่อเมืองไม่ได้โทษทีต้องอยู่ในหนังสือฮะ
แต่เขาเรียกเขามันมันมีชื่อจีนของเขาแต่ว่าเขาเคลม
มันก็ทัวร์แชงกรีล่าพอดีผมจะไม่ไปทัวร์แชงกรีล่าเพราะว่าเพราะว่า
อืม
เข้าใจว่ายัง
เออ
ยังเขียนแล้วหาตังค์ไม่ได้
<laughs>
ว่าจะไปชินชินจูกุก่อนน่าจะขายง่ายกว่านะฮะก็ก็ก็มี
อืม มันไม่เกี่ยวกับความสูงระดับความสูงใช่ไหมอาจารย์
อยู่ที่ตาลี่ลี่เจียง ไปทางตาลี่ลี่เจียงแชงกรีล่ามันต้องสูงอะในหนังสือมันบรรยายไว้ผมอ่านหมดแล้ว
อืม
ถามว่าสนุกไหมก็ สมัยนั้นคงสนุกอะแต่ปัจจุบันหนังสือมันโอ้เยอะแยะ
มันมันหลากหลายมากกว่าอ่าแต่ว่ามันก็เป็นที่มาของสถานที่ที่หลายๆคนตามหากันอยู่ว่ามันอยู่ที่ไหนกันแน่
อืม ใช่ครับก็จริงๆก็อยู่ติดริมแม่น้ำ
อืม อืม
อืม
นั่นมันโรงแรมฮะ
<laughs>
อยู่สะพานสาทรเนี่ย
เออก็ยังไงก็ตามเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่าที่พร็อพจิก้าเนี่ยไม่เขาไม่เชื่อนะครับแต่เขาตั้งสมญานามใหม่ว่าคือมันคงไม่อยู่ที่นี่แน่นอนแต่เขาตั้งสมญานามใหม่ว่าพร็อพจิก้าเนี่ยก็คือ
แชงกรีล่า
เอ่อ the last Shangri-La of Himalaya
อ๋อ
อืม
ก็เอ่อเป็นเมืองสุดท้ายที่ทุกอย่างยังสงบทุกอย่างยังเหมือนตัดขาดจากโลกภายนอกนะ
อืม
เอ่อก็เป็นเมืองที่ถ้าเกิดคุณผู้ชมต้องการเมืองสักเมืองนึงซึ่ง เงียบ ชิลตัดขาดจากโลกภายนอก
แล้วเราจะไปอยู่ทำไมอะ
แต่หรูนะแต่หรูนะมีนะ
อ๋อเหรอฮะ
อย่าอย่าดูถูกนะ
อ๋อ
มีโรงแรมชื่ออัมมัน อัมมันนี่เป็นเครือโรงแรมสุดยอดเรียกโรงแรมเทพแพงมากๆอัมมันภูเก็ตนี่ขายราคาห้องละแสนนะ
อ๋อ
ที่นี่ก็ราคาไม่ได้ถูกนะฮะ
อัมมันอัมมันตราอะไรอันเดียวกันปะ
อัมมันเฉยๆชื่ออัมมันเครืออัมมันฮะอ่าที่นี่ก็มีมีแปดห้อง
อ๋ออัมมันอย่างเดียว
มีอยู่แปดห้องเองแ
แปดห้อง
ก็ถ้ามันเป็นคืนมันเป็นคืนละแสนก็โอเคนะฮะถ้าแปดห้องก็พอ
ต่แพงมาก
เขามาตั้งโดยเฉพาะเลยที่นี่ผมไม่มีปัญญาได้เข้าไปอืม
ละ อืม
ยังไงก็ตามถ้าเกิดคุณผู้ชมต้องการนะครับต้องการจริงๆนะผมเชื่อว่าแฟนเที่ยวกับธรณ์หลายคนอาจจะเบื่อนู่นนี่นั่นอะไรทำนองนี้ก็อยากต้องการความสงบต้องการว่าโอ้ยเกลียดโลกอยากอยู่เงียบๆอยากเดินต๊อกต๊อกต๊อกไปตามไร่มันฝรั่งหรือถีบจักรยานไปขณะที่ลมพัดโบกมามีทิวสนแล้วก็มีคนที่แต่งชุดพื้นเมืองทั้งหมดไม่มีใครใส่กางเกงยีนไม่มีใครใส่ใส่เสื้อยืดแบบนี้ไม่มีใครใช้นาฬิกาโรเล็กซ์โอ้ยตายโหงลืมใส่มาอยู่ไหนวะนะเออนะฮะก็เดินมาอย่างนี้แล้วเห็นชีวิตเห็นอะไรต่ออะไรเหมือนกับโลกมันกำลังเคลื่อนผ่านไปแล้วคุณนั่งเฉย
อื ม
อืม
ๆนะฮะมันจะเคลื่อนช้าคุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมีเวลายาวขึ้นอีกมากคือคนเราอยากอยู่ให้มันยืนยืนนานๆเนี่ยจริงๆเราอาจจะเป็นเพราะว่าวันของวันเราของคนกรุงเทพเนี่ยมันสั้น จะอยู่นานไปมันก็ยังสั้นอยู่ดีเช้าเช้าปุ๊บวิ่งขึ้นไปทำงานต๊กเต๊กต๊กเต๊กจะว่าอ้าวเย็นแล้วกลับบ้านคนจะถึงบ้านตื่นเช้าก็ไปทำงานอีก
อืม
เวลามันเหมือนกับผ่านไปเร็ว
อืม
บางครั้งเราอาจจะต้องการให้ชีวิตเรายาวขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องยืนขึ้น ฟังรู้เรื่องใช่ไหม
ชีวิตให้ยาวขึ้นโดยไม่ต้องยืนขึ้น
อืม
ใช้คำผิดไปหน่อยหรือเปล่าฮะ
ทำไม
ชีวิตที่ยาวขึ้นโดยไม่ต้องยืนขึ้นมันก็นั่งเลยสิฮะ
ไม่ใช่ยืนในที่นี้หมายความว่า นานขึ้น
ลอง
long life นะเราอาจจะอย่างคุณเมย์ก็คงจะไม่พ้นเจ็ดสิบอย่างมาก
อืมอืมอืม เจ็ดสิบเลยเหรอฮะ
ลองลองพ่นควันขนาดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ก็
โดยเฉลี่ยอายุมันไม่ถึงกันอยู่แล้วเนี่ยค่าค่าเฉลี่ยอายุคนไทย มันไม่ถึงเจ็ดสิบอยู่แล้ว
มันก็น่าจะถึงนะตอนนี้รู้สึกจะเกินเลยนะ
คือถ้าสามคนอยู่ด้วยกันเนี่ยผมว่าเราไม่ถึงแล้วฮะ
ก็เดี๋ยวไปดูต่อนะฮะเราจะได้ไปดูว่า
ภาพพร้อมแล้วขึ้นมาดูเลยฮะ
ชีวิตที่ยืนยาว วันที่นานขึ้น อย่างแรกก็คือห้ามวิ่งตัดถนน
นี่คือ เส้นทาง เข้าไปสู่อะไรนะพับจิก้าเนี่ยแหละ
พับจิก้าเห็นไหมฮะแต่คุณผู้ชมอาจจะเห็น
อ๋อที่ผมเจอกันได้ตามชนบทบ้านเราก็มีเยอะแยะเส้นทางแบบนี้
บ้านเราเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ค่อยมีแล้วมีแต่มอเตอร์ไซค์ที่นี่ไม่มีมอเตอร์ไซค์ จักรยานก็ไม่มี นะฮะป้ายรถเมล์ก็ไม่มีอะไรต่ออะไรก็มีมีป้ายสิ่งหนึ่งหนึ่งที่โพตานไม่มีแน่คือป้ายโฆษณาประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่อุดมป้ายจริงดูที่ไหนผมมึนไปหมดนะ
อืม
อือฮึ
เอ่อ
นั่นเขาทำอะไรฮะ
แล้วยืนต้อนรับผม
อ๋อนั่นเป็นโรงแรม
เกิดไม่ใช่นี่ซองเกิดมาไม่มีใคร
เป็นซอง
อ๋อ
เคยมา
<chuckles> อ๋อเป็นซอง
อ๋อ
ใช่ไม่มีฮะไม่มีคนมา ในซองก็อย่างที่บอกนะครับทุกซองเนี่ยก็ต้องมีทวารบานแล้วก็มี กงล้อมนตราที่หนูดาวก็พยายามจะหมุนมันทุกทุกทุกซองด้วยความ
เขาหมุนตรงนั้นเหรอฮะ
เขาหมุนตรงนั้นตรงนั้นคือที่หมุนคือถ้าเกิดหมุนไปหมุนตรงไอ้เหล็กไม่ได้ฮะมันมือเราสกปรก
อ๋อ อ๋อ
ตรงนั้นเป็นมน
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
นะภายในเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นซอง เป็นซองซองนี้เป็นซองเล็กหน่อยนะฮะเมื่อเทียบกับซองอื่นที่ผ่านมาแล้วก็เป็นซองที่ประจำหมู่บ้าน
ครับ
แต่ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรนะฮะหมู่บ้านแถวนี้เนี่ยจะทำพวกไร่มันฝรั่ง
อืม
อ๋อเป็นมันฝรั่ง
นะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาจะปลูกมันฝรั่งดีแล้วยิ่งถ้าเกิดพี่เล็กชอบนกเนี่ยที่หมู่บ้านนี้เนี่ยจะเป็นที่อพยพของนกที่หายากที่สุดของเอเชียก็คือ Black Neck Crane นก
อืม
กระเรียนคอดำจะบินจากทิเบตข้ามมาที่นี่
อ๋อ
ตอน
โอ้
อพยพหนีหนาว
อืม
นะจะมาอยู่ที่นี่เลยกินมัน
อืม มันกินมันอาจารย์
กินมันในไร่เนี่ยฮะ
ผมไม่รู้ มันจะบินมาที่นี่ทำไมมันดูมันบินมาที่นี่แน่นอนแล้วมันเดินอยู่ในไร่มัน
<laughs> เออ
นะฮะ มันเดินอยู่ในไร่มันนะฮะคนที่เดินเดินอยู่นั้นอย่าคิดว่าเป็นนักท่องเที่ยวนะฮะส่วนใหญ่ก็เป็น
ลามะ
นะมาถึงนั้นไม่มีฮะ
อืมอืม
มา ภายในซองเนี่ยก็จะมีพวกนี้ก็คงเป็นกุฏิ เป็นกุฏิบ้างเป็นเขาเรียกอะไรล่ะ ห้องเก็บ พวก คัมภีร์พวก พระไตรปิฎก
อืม
คัมภีร์สมัยนั้นภายในซองภายในซองเนี่ย
โอ้บันไดชัน
ชันฮะชันพี่เล็กต้องซองในชันซองของภูฏานเนี่ยชันทุกอันเมื่อกระไดเนี่ยไม่ต้องห่วง
อืม อืม
จะพาเราขึ้นความสูงทั้งนั้นไม้ทั้งนั้นไม้ทั้งแผ่นแล้วก็เห็นไหมฮะราวบันไดก็เป็นไม้ท่อนเดียวยาวเหยียดหน้า
อืม
อุบอิบเป็นอันมาก
คือเวลาขึ้นนี่มันเหมือนจะปีนขึ้นไปเลยนะฮะ
ปีนครับ ปีนทุกอันนะ ขึ้นมาแต่อันนี้ปีนหมดฮะแล้วก็วิวบรรยากาศภายในเนี่ยข้างในจะเจาะโล่ง
อืม
คือจริงๆก็ทันสมัยมากนะฮะเพราะเหมือนกับตึกศูนย์การค้าสมัยใหม่อะข้างในจะโล่ง
คือจะเป็นอืม
โล่งแล้วก็มีชั้นอืมอืม
โล่งแล้วก็มองนี่ไงเราจะเป็นระเบียงอยู่ข้างๆแล้วก็มองลงยาวลงมาดึงพรวดเดียวลงถึงล่างเพราะ
อ๋อ
อืม
ฉะนั้นแต่ละส่วนเนี่ยเห็นไหมฮะเนื่องจากชั้นมันสูงมากกระไดมันก็เลยต้องชันแล้วก็
อืม
ผนังมันแคบคือพื้นที่มันแคบ
อืมอืมอืม ครับ
เพราะฉะนั้นกระไดมันจะไม่ทอดยาวอย่างเงี้ยมันจะชันขึ้นแล้วที่ภูฏานเขาชอบใช้กระไดชันขึ้นเพราะว่าเขาใช้ไม้ ตัดแท่นเดียวตัดท่อนวางแป้งแป้งก็จบแล้วแล้วก็ไม้วางอย่างงี้กระไดชันกระไดแบบราบๆมัน
มันจะใช้ไม้เยอะเกินไป
ไม่ใช่คือท่อนไม้มันยาวเกินไปเขาขี้เกียจหั่น
อืม อืม
คือต้นไม้สั้นๆภูฏานไม่มีมีแต่ต้นยาวๆเขาจะเข้าใจใช่ไหม
อ๋อ เข้าใจแล้ว <laughs> เอาเราไปไหน
อืม
โอ้ยเมื่อกี้นี่ภาพภาพเมื่อกี้เป็นภาพการวาดภาพ
ต่อ ไหน
เลยไปแล้ว
ก็ย้อนกลับมาดูนิดนึงฮะ
เหตุผลที่มันเราเราเลยมาอย่างรวดเร็วนะฮะจนคุณผู้ชมดูอาจจะ
เพราะว่าเรามัวแต่ไปคุยเรื่องอื่นย้อนย้อนกลับไปหน่อยฮะ
ต่อแล้วครับต่อ
มีวาดภาพด้วย วาดภาพผนังใช่ไหมอาจารย์
ไหน อ๋อนี่นี่นี่
หยุดนิดนึงหยุดนิดนึงครับ
อืม
อันนี้จะเป็นการวาดภาพประจำสอง
วาดหรือซ่อม
ว่าเขาวาดกันเป็นปีสี่ห้าปีอะวาดไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ซึ่งอาจจะสงสัยว่าทำไม วูบวูบ
เพราะเขาไม่ให้ถ่าย อืม
<laughs>
แล้วที่นี่ไม่มีการยัดด้วยนะฮะ
อืม
ใช่ไหมฮะ
อ่า
เอาแล้วเวลาที่พี่บอกว่ายัดนี่อย่าคิดว่าอาจารย์ธรจะยัดเหมือนคนทั่วๆไปนะยัดน้อยกว่าคนทั่วไปเยอะมาก
โอ้ ย ไม่เคยยัดนะเพียงแต่ว่าเขาห้ามถ่ายผมก็หยุดถ่ายเพียงแต่ว่าไอ้ที่ถ่ายไปแล้วผมก็ไม่ได้ลบ
อืม อ๋ออืมไปต่อเลยครับ
รายละเอียดมากนะฮะสวยมากเลยเขาจะค่อยๆวาดทีละแห่งเพราะฉะนั้นบรรยากาศแถวนี้เนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงพอเรามาขึ้นมาถึงพับจิก้าแล้วเนี่ยทางต่อจากนี้ไปจะอยู่ที่ราบสูงหมด
อืม
ความสูงจะ สองพัน กว่าเมตรอัพหมด
นี่เข้าพับจิก้าแล้ว
นี่เลยมาแล้วพับจิก้าเป็นแค่หุบเขาเท่านั้นเองหุบเขาระหว่างทางเป็นแค่หุบเข้าไปในหุบถ้าวิ่งตัดเข้าไปในหุบแล้วมันก็เหมือนอีกโลกอีกโลกหนึ่ง
อ๋อ อืม นี่อะไรวัว
คือผมไม่รู้จะถ่ายพับจิก้ามาให้ดูยังไงคุณต้องไปเองฮะเพราะว่ามันเงียบความเงียบความสงบความอะไรต่างๆมันถ่ายไม่ได้
ได้ค้างคืนไหมครับ
พับจิก้าไม่ได้ค้างพี่เล็กเพราะว่าที่แรกผมไม่รู้ถ้าเกิดรู้ผมค้างอยู่แล้วเ
อ๋อ อืม
อืม
พียงแต่ว่าผมไม่ไม่มั่นใจเห็นว่ามีแต่มันฝรั่งก็เลยไม่รู้จะ <laughs> ทำอะไรแต่พอไปดูแล้วโอ้มันเมืองสุดยอดเกินมันไม่เคยเห็นไม่มีคนสักคนมันไม่เหมือนปายนะครับคนละเรื่องกันนะครับ
อืม
ลืมลืมไปฮะ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นพอเราวิ่งตามทางมา
นี่อะไรมอไซค์อะฮะ
เมื่อกี้จะเป็นพับจิก้าโทษทีฮะอันนี้เป็นที่เราแวะมีโรงแรมอยู่แห่งเดียวกลางเมืองซึ่งโรงแรมนี้ก็ค้างได้อากาศเย็นเฉียบเพราะว่า สามพัน กว่าเมตรมองลงไปจะเห็นหุบเขารอบด้านไม่มีบ้านเลย
อืม
อืมอืม
เห็นไหมฮะจะมีเขาแล้วรอบนี้ก็จะเป็นดงสนตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นอ่าตรงนี้เป็นเขาเรียกอะไรวะเตาผิง นะฮะซึ่งเราก็สาเขาใช้ต้นสนสดๆเลยไม้นี่ไม่ต้องห่วงมัน
อืมเยอะเยอะ
เยอะจนไม่รู้จะว่ายังไงนะฮะเขาก็จะตัดมาเอามาทำเพราะงั้นพอไฟลุกเนี่ยก็จะได้กลิ่นของไม้สนแท้ๆไม้สนแท้ๆครับรับประกันได้
ของสนอืม
อือหือ
ไม้สนนี่มีคุณสมบัติและติดไฟง่ายด้วย
อันนี้คือโรงแรมที่ว่าป่ะไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้ยมันเข้าไม่ได้ฮะ
โอ้โห
นี่เป็นโรงแรมถ้าเกิดจ่ายสองร้อยเหรียญนอนที่นี่ได้ฮะ
อ่า
คือวันละสองร้อยเหรียญนะฮะรวมทุกอย่างอย่างที่ผมบอกไปแล้วเพราะฉะนั้นวิวจากโรงแรมเนี่ยมองไปเนี่ยก็จะเห็น
อืม
อ่า วิวที่เป็นหุบเขาแล้วก็ดงสนมีจักรยานให้เช่าด้วยถีบจักรยานไปช้าๆดูลองคิดภาพเอาไว้กันนะฮะถีบจักรยานช้าๆไปตามถนนที่ลัดเลาะไปตามไร่มันฝรั่งผ่านเขาไปตามเนินเขาทีละแห่งสองแห่งเบื่อก็เดินเข้าไปดงสนมีชาวบ้านกำลังทำไร่มันบ้างมีนกกระเรียนบินข้ามหัวบ้างเนี่ยบรรยากาศเนี่ยมันก็กลายเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งถามว่า
อืม
เฮ้ยที่อื่นก็มี trekking ผมรับประกันว่ามันไม่คนละอย่างกันเพราะที่นี่ มันของคุณอะ จะไปไหนเชิญตามสบายแล้วกันเพราะว่ามันไม่มีคนไงฮะเพราะงั้นจุดเด่นที่ผมใช้คำว่าประเทศนี้ไม่มีอีกแล้วเนี่ยก็ก็ก็เพราะว่ามันไม่มีคน
มีเจดีย์ด้วย
อันนี้ออกจากพร็อพจิก้ามาแล้วเลยไปนิดนึงจะเป็นจุดสูงสุดเป็นพาสที่สูงที่สุดในเส้นทาง
ข้ามเขาอืม
สี่พัน อันนี้ข้ามสี่พัน
ทำอะไรฮะ
เด็ก สงสัยว่าเกมเป็นยังไงหนอ หนูอยากเล่นเกมอะไรประมาณนั้น ซึ่งเจดีย์ตรงบนยอดเขาทุกแห่งฮะคนภูฏานเขาต้องมีเจดีย์มีธงมนที่จะทำให้ลมพัดผ่านแล้วก็ ส่งความสุขเป้าหมายหลักคือส่งความสุขไปทั่วดินแดน
นี่
ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่พี่เล็กคุ้นเคยเป็นอย่างดี
เป็นจำมะลีแยก
อือหือ
ได้กินเนื้อด้วยผม นี่เมืองจีนเขาเสียบไม้ย่างเหมือนหมูสะเต๊ะ
กินกินเขาเนี่ยนะฮะ
อ่าเขาก็เอาไว้กินอยู่แล้ว
แล้วอร่อยไหม
แต่คนคนจีนนะทางทิเบตนะ
อือหือ เนื้อรสชาติเป็นไงฮะ
ก็อร่อยดีเนื้อนุ่ม
นุ่มไหม
อืม อร่อยดี
มันเป็นมันเป็นเหมือน
เป็นเนื้อวัวคล้ายๆเนื้อวัวอืม
พันธุ์อะไร ก็เหมือนโอ้ เหมือนวัว
มันมันไม่เหมือนวัวนะผมว่ามันนุ่มกว่าวัวนะ
อืม อ่าฮะ
ลองไปจิ๋วใจโกดิได้กินมีขาย
มี
กี่หยวนนะ
ไม้ ไม้หนึ่งตกห้าบาทสิบบาท
หยวน
ประมาณบาทเงินบาท หยวนก็
สิบ
เออประมาณ
สิบหยวนมั้ง
สิบหยวนมั้ง
เออ
อร่อยดีนะ
อืม
นี่หนูดาวถ่ายรูปกับแยักษ์ เสร็จแล้วแยักษ์ก็อึ
แยกเออ
มันก็มันก็เป็น
แล้วก็จะเดินไป
<laughs> ไป
ไม่ขี่ยักษ์ เห็นว่าเมืองจีนขี่ได้แต่
ที่นี่ก็
ที่ภูฏานดันขี่ยักษ์ไม่ได้ เพราะว่านี่เป็นยักษ์จริงไม่ยักษ์ยักษ์ไม่
แยกเลี้ยง
คือยักษ์เลี้ยงยักษ์ส่วนใหญ่ก็เป็นยักษ์ยักษ์เลี้ยงทั้งนั้นน่ะ ลืมบอกยักษ์ไปเห็นหางยักษ์ไหมฮะหางสะบัดโจ้โต้นี่ไงยักษ์อึเห็นไหมผมถ่ายให้ดูด้วยคุณผู้ชมจะได้ดูหางจามรีเนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมเคยร้องเอ่อท่องกาบแห่เรือ
น่า หางจับมาลี
สุพรรณหง
ทรงผู้ห้อยอ๋อ
ส์ทรงผู้ห้อยต้องเป็นหางจำมะหรี่สีขาว
อืม
อืม
นะฮะเพราะว่าผู้ที่ห้อยอยู่ที่หัวเรือสุวรรณ
อืม
ทำจาก
สุพรรณสุวรรณหงส์ก็คือ
คนหาง คนหางยักษ์ที่เป็นเผือก
ใช่ฮะยักษ์เผือกซึ่งพี่เล็กก็ขี่มาแล้ว
ค่ะ
แต่เขาไม่ได้เป็นยักษ์ย้อม
<laughs> ฟอก ฟอกขาวอาจารย์
นะ
ฟอกขาวใช่ไหมคน
ไม่ <coughs> โทษทีฮะเออเออคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่านอกจากการนั่งรถไปเรื่อยๆแล้ว
<laughs> ผมก็เลยถามมันมันจะน่าเบื่อไหมอ่ะ
ไม่เบื่อเลยคุณ
อืม ก็ดูวิวไปเรื่อยๆนะ
วิวเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้เนี่ย
อืม
นาสีเขียวปีบรรยากาศนี่เป็นหุบเขาเขาเรียกว่าเทือกเขานิลการ
อืม
ป่าตรงแถวนี้จะดำเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่า
อืม
Black Mountain นะฮะเพราะว่าป่าที่นี่เนี่ยจะเป็นต้นไม้อีกแบบหนึ่งจะเป็นต้นไม้ที่ชื้นเป็นพิเศษเห็นไหมป่าเนี่ยมันจะไม่เขียวปีแต่มันจะออกสีดำ
อืมอืมอืม
ดำ
คล้ำยิ่งถ้าเกิดแสงบางจังหวะนี่จะเป็นป่าสีดำเทือกเขาสีดำ
อืม
ก็ก็เลยเป็นเทือกเขาที่มีลักษณะพิเศษกว่าเทือกเขาอื่นระหว่างเทือกเขานี้เนี่ยก็จะมีนาข้าวมีอะไรหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นอุทยานหรือเปล่าป่าสงวนหรือเปล่าบอกได้เลยว่า ภูฏานมันสงวนในประเทศมั้ง
อื
ก็คือทุกแห่งเหมือนกับอุทยานทั้งนั้นอุทยานเมืองอุทยานเมืองไทยยังป่าโกลนกับภูฏาน
ม
น้ำตกข้างทางนี่ไม่ต้องห่วงฮะก็วิ
บายบาย่ไปแล้วฮะ
งเห็นไหมหนูดาวพยายาม ให้ดูไงว่าเรามีมุกมีการลงมาจากรถแล้วก็ตั้งกล้องถ่ายอะไรเงี้ยก็จะให้ดูว่าเป็นรายการที่ลงทุนอะไรบ้างเดี๋ยวจะนึกว่า
จริงๆแล้วก็มีแค่สองคนใช่ไหม
ก็ใช่คิดว่าใครถ่ายอะ มาถึงเมืองที่ถือว่าเป็นเมืองที่ผมคิดว่าน่าอยู่ที่สุดในภูฏานถ้าเกิดคุณสามารถดันด้นมาถึงได้นะฮะเมืองนี้เรียกกันว่าเมืองตรองสานะฮะซึ่งเมืองตรองสาเนี่ยก่อนที่จะถึงเมืองตรองสาเนี่ยเห็นไหมนี่คือเมืองตรองสา นะฮะคุณผู้ชมมองดูข้างหลังนะฮะเมืองตรองสานี่จะเป็นเขาแล้วก็แปะแปะเข้าไปอยู่บนเขาเห็นไหม
อืม
นั่นคือเมืองเมืองแปะอยู่บนเขาเลยมีซองอยู่ตรองสาซองเป็นซองที่เป็นต้นกำเนิดของราชวงศ์วังชุก
อืมฮึ ราชวงศ์ท่านกษัตริย์จิกมี่
ใช่กษัตริย์จิมมี่กษัตริย์จิมมี่เป็นกษัตริย์คนที่ห้านะฮะองค์ที่ห้า ต้นราชวงศ์มาอยู่ที่นี่นี่ก็คือตรองสาซองต้นของราชวงศ์ท่านนะฮะซึ่งตรองสาซองถือว่าเป็นซองที่อยู่ในมุมที่ถือว่าผมชอบที่สุดเพราะว่าแปะอยู่บนเขาเมืองทั้งเมืองนี่แปะอยู่บนเขาเลยพี่แล้วมันเป็นป่ารอบเลยไงมันไม่มันไม่ใช่แบบยุโรปเมืองมันกระจายกันมีบ้านกระจายตรงนู้นนี่มัน
อ่าฮะ
โหลยถ้วยของจริงนี่ต้องเป็นภูเขาทั้งอันแล้วเป็นป่าหมดทั้งอันแล้วมีเมืองแปะโป๊ะอยู่ตรงกลางพอจะมาถึงจะไอ้จุดนั้นที่ยืนตรงข้ามถึงตรงนี้ผมล่อไปชั่วโมงกว่า
อ้อมไปอ้อมมา
มันลงมาข้างล่างอะมีเล็กเนี่ยนะลงมาข้ามแม่น้ำ
นะฮะ
แล้วค่อยย้อนกลับขึ้นไปใหม่
กลับขึ้นไปใหม่อีกฟากหนึ่งแล้วนี่เรายืนอยู่ตรงนี้แล้วมองไปตรงสา
อืม
ก็เห็นแล้ว
ซองเนี่ย ก็ก็ถ่ายเมื่อกี้เนี่ยถ่ายเห็นอยู่ว่ามันอยู่ตรงข้ามกันเองแต่
อืม
อืม
อันนี้ต้องลงมา
แต่มันอยู่คนละเขา
มันอยู่คนละเขาแล้วนี่พี่แกเล่น
เออ
โห
เส้นทาง
คือ
แต่น้ำน้ำน้ำสวยนะฮะ
อ้อม
คือโอ้โหสวยแน่นอนนะแล่นลงมาเนี่ยแล่นเลาะเขามาถึงล่างข้ามแม่น้ำแล้ววิ่งเลาะกลับขึ้นไป
อืม อืม วิ่งขึ้นเขาอีก อืม
คือไม่ได้ลงอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้นะวิ่งลงอย่างนี้แล้วก็อ้อมไปแล้วกลับไปทางนู้น
อืม อืม
มันก็ชั่วโมงกว่า แต่จริงๆก็ไม่น่าเบื่อนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมลองคิดภาพดูว่าตลอดทางเนี่ยเรามองไปเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะเห็นเขาอย่างนี้ตลอดแล้วอากาศเนี่ยยัง
อืมอืม
เอ่อมันไม่มีควัน นะฮะเพราะว่ารถมันน้อยมากนะฮะ
เขาเป็นทิวทิวทิวอืม
อืม เป็น
ก็มองไปเรื่อยๆมันก็เห็นเขาสวยดีออกผมชอบจะตายแล้วรถมันวิ่งอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นมุมเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ผมว่าถ้าถ้าเป็นเรื่องฮวงจุ้ยพลังงานดีแน่ๆตรงนั้น
ผมมีแต่พลังทั้งนั้นเต็มไปหมดเลยมี
เข้าร่องเขาเนี่ยลมผ่านร่อง
อืม
เฮ้ยต้องไปดูเพราะจริงๆเนี่ยจุดที่สำคัญที่สุดที่ลมแรงสุดหรืออะไรเนี่ยเขาจะทำธงไว้หมดมุมต่างๆเนี่ยเขาเรียงมุมไว้คล้ายๆกับว่ามันก็มีมุมของมัน
อืม
เขารู้อยู่แล้วใช่ไหมอืมอืม
เขารู้อยู่แล้วไอ้ตรงที่สะพานที่ข้ามเมื่อกี้เนี่ยธงมนเพียบเลยแล้วลมแรงมากเลยแล้วน้ำก็มาคือมีทั้งน้ำมีทั้งลมพุ่งมานะพุ่งมาลงลงมาหมดนะฮะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศภูฏานนี่มันสุขสงบ มากเพราะว่าเขากระจายความสุขพลังไปรอบๆประเทศนะฮะเอ่อ
อืมอืม ก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าเป็นประเทศที่ ใช้ จี เอส พี ใช่ไหม
ใช่ฮะ Growth of Happiness
อ่าฮะ
อืม
ก็สบายกว่านะฮะ จี ดี พี มันยิ่ง <laughs> ครับ เหนื่อยตอนนี้เรากำลังจะพาคุณผู้ชมไปที่ตรองสา อ่าส่องหนูดาวแต่ที่ตรองสานี่แบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นป้อม ป้อมจะอยู่เหนือซองมันจะแบ่งไม่ไม่ให้เที่ยวสองแห่งเพราะว่าเดิมทีเนี่ยเป็นเมืองที่ต้องรับ ศึกศัตรูสมัยก่อน
ตรองสา
ฮะก็เลยต้องมีป้อม
อ๋อ
อืม
ป้อมก็อยู่ข้างบนเขา กว่าจะเดินถึงท่านพี่เอ้ย คนภูฏานเดินสบายเราเกือบตายเขา
เขาเดินทุกวันจานตามเขาตามอะไร
รถ รถมันอยู่ริมถนนนะพี่แล้วกว่าผมจะเดินขึ้นไปถึงนะพี่เอ้ยนะฮะ
แล้วรอบนี้ไม่มีเกี้ยวไม่มีแบกอะฮะ
เกี้ยวอะไรไม่มีแล้ว
เกี่ยวต้องไปเมืองจีนอย่างเดียว
ภูฏานไม่มีเกี้ยวมีเท้าด้วยไหลเดินนั่นเองนะฮะมันยังสบายใจได้แต่คือถ้าเกิดถามว่าคุ้มไหมพอขึ้นมาถึงตรองสาซองอยู่ครับเออถึงถึงป้อมเหนือตรองสานะฮะขึ้นมาป้อมเขาทำเป็นร้านอาหาร
อืม
อืม
อร่อยมากหมูพะโล้ เอ่อแล้วก็ภายในเนี่ยวิวเนี่ยโอ้โหดูเอาเองแล้วกันฮะผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงวิวเนี่ยอ่าก็มองไปรอบด้านเพราะมันอยู่บนยอดเขาเมื่อกี้นี่คงจะจำได้ว่าภาพเนี่ยมันเป็นหน้าผาอย่างนี้
อืม
อืมฮึ
ใช่ไหม
ฮะ
ใช่ใช่
ซองซองนี่อยู่ข้างล่าง
ซองแปรอยู่เออ
ส่วนตองส่วนนี้นี่อยู่นี้นี่ถ่ายวิวจากจากป้อมมันลงไปข้างล่างจะเห็นแม่น้ำที่เราเพิ่งข้ามมาเมื่อกี้นี้
อืม
อ๋อ
นะฮะ เราซองอยู่ล่างลงไปแล้วนี่ก็มองเห็นวิวเป็นหุบเขา ทั้งหุบนะฮะเอ่อ ตอนนี้เราก็มีอาหารเหินเยอะแยะผมมัวแต่กินก็เลยไม่ได้ถ่าย <laughs> พอลงมาข้างล่างปุ๊บเนี่ยก็เข้าซอง
ปกติไม่ค่อยได้เจอเนื้อสัตว์เท่าไหร่ใช่ไหม
โหพี่กว่าจะได้กินร้านนี้อร่อยมากแล้วก็วิวดีข้างในเป็นพิพิธภัณฑ์สวยมากแต่เขาพอดีเขาจับได้
เจอ
ฮัน
<coughs> เขามาเข้าซองนะฮะซองตรองสาซองเป็นซองที่ถ้าเกิดถามว่าติดใจที่สุดในภูฏานคือที่ไหนผมบอกเลยเลยว่าที่นี่ผมชอบที่นี่ที่สุด เพราะว่าทีม พูนาคาก็สวย
อืม
ทิมปูก็โอเคแต่ตรองสาเนี่ย
บางดี
มันมุมมันใช้ได้ไงคือมองในมุมซองตรงไหนมองลงไปเนี่ยเห็นแต่วิวเท่านั้นนะฮะ
อืม
แล้วตรองสาซองเนี่ย ตอนไปเนี่ย ที่อื่นเนี่ยอาจจะนันอาจจะมีนักท่องเที่ยวปุ๊บๆนานๆคนหนึ่งหรืออะไรตองสานี่ไม่มีเลยจริงๆไม่มีเลยเพราะว่าเราไปตอนเย็นแล้ว
อืม
เนื่องจากกว่าผมจะเดินขึ้นถึงเขาผม
<laughs> คนลงหมดแล้ว
ขึ้น ใช่มันไม่มีคนมีนะคล้ายๆกับตองสาที่คนไม่ค่อยผมไม่เข้าใจเหมือนกันมีแต่มีแต่เนี่ย
มันไกลไง
อืมอืม
เนนนะฮะเนนทุกคนชอบกล้องมากจะวิ่งมาดูกัน แล้วพอเราเดินเข้าไปเนี่ยมันเหมือนเป็นของเราเลยครับนี่เหมือนจริงๆถ้าเกิดคุณผู้ชมเคยดูหนังโบราณดูอะไรแต่โบราณอยากย้อนว่าสักวันฉันจะไปเดินในป้อมโบราณหรือไปในวัดเก่าที่
อืม
แล้วไม่มี
ไม่มีใครเคยเห็นเนี่ยนี่นะฮะคุณผู้ชมคือหลายคนบอกว่าภูฏานแพงผมบอกไปหาอย่างนี้ผมดิ
อืมอืม
มันหาไม่ได้ ถ้าเกิดพูดจริงๆผมจ่าย สามสี่ร้อยเหรียญต่อวันผมก็ไปถ้าเกิดถึงอารมณ์นี่ว่าผมอยาก ที่จะไปอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือที่จะไปที่ บายบายโลก อยู่กับหนูดานหนูหนูดานคือใครวะหนูดาว นะแล้วก็พาไปเนี่ยแล้วก็ในซองนี้ผมถ่ายให้ดูนะฮะไล่มาเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าไม่มีไกด์ไม่มีธงไม่มีคนไม่มีอะไรเลย
อืม
ตอนที่เข้าไปนี่ไม่มีแม้กระทั่งคนภูฏาน
อืม
คนภูฏานอยู่ไหนก็ไม่รู้
เงียบกิ๊บ
ก็พี่เล็กดูสิมีคนที่ไหนนะลองคิดดูดิแล้วถ้าเกิดรายการอื่นรายการอื่นถ่ายทำเนี่ยเขาจะต้องกันคนคือไม่มีรายการเที่ยวกับธรณ์มีคนกันนี่ไหนมีผมอยู่คนเดียว
อืม
หยุดตรงนี้แล้วกันครับสำหรับเรื่องของซองที่ตรองสาเดี๋ยวคราวหน้าเรามาดูกันต่อได้เข้าไปดูข้างในด้วยใช่ไหม
มีอะไรเด็ดกว่านั้นอีก
จริงเหรอ
อืม
อะไรเกิน
วันเกิดหนูดาว
ฮะ
วันเกิดหนูดาว
มี ลามะเป่าเค้ก
ผมโทรมาสั่งล่วงหน้า
ให้เอาเค้กไปส่ง
หนูดาวถึงกับน้ำตาซึม ปกติเขาเป่าเค้กจุดเทียนเป่าเค้กเขาจุดทีกี่เทียน
อืมก็ตามอายุ อันนี้จุดทั้ง
รู้สึกจะ อ่าสามพันกว่าแปดร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้ามาดูฮะ ว่าอาจารย์ธรจะโรแมนติกขนาดไหนนะฮะนี่คือทั้งหมดของเที่ยวกับธรณ์ประจำวันนี้กับการพาไปท่องเที่ยวที่ภูฏานตระการตาจากหนังสือเล่มนี้นะครับอ๋อ และสำหรับผู้ที่สนใจนะฮะ ไปดูหนังสือเล่มนี้ไปลองเปิดเปิดดูได้ในงานหนังสือ จามจุรีบุ๊กแฟร์ครับงานนี้จะจัดกันที่ ที่ไหนฮะอาจารย์
จามจุรีสแควร์
จามจุรีสแควร์นะฮะอยู่ตรงบริเวณโซนพลาซ่าชั้น G ของเขาเลยนะครับงานมีมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะแล้วก็จะมีเรื่อยไปจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับก็จะมีบูธของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์ไปด้วยแล้วก็งานนี้อย่าลืมใครมี iPad ติดไปด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดคุณโหลดแอปที่เป็นหนังสือของเครือสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์แล้วคุณโชว์ว่าคุณมีแอปนี้อยู่คุณจะได้รับส่วนลดเป็นบัตร หนึ่งร้อยบาท
ซึ่งมันมีหนังสือผมอยู่ด้วย เช่นโรแมนติกยุโรป
อืม อืม
พม่า หรือเต่ามาเฟือง
อะไรก็ตาม
หรือหมึกกระดองก็โอดโหลดกันได้เลยครับ
อืม
ได้ได้คืนตั้งร้อยหนึ่ง
อืมนะครับก็สอบถามรายละเอียดทั้งหมดเพิ่มเติมทั้งเรื่องของการสั่งซื้อหนังสือเรื่องของงานต่างๆนะครับก็เข้าโทรศัพท์ไปสอบถามได้ครับศูนย์ สองขอไป ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สาม แล้วก็ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า หก นะครับดูรายละเอียดทั้งหมดเพิ่มเติมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์หรือจะเข้าไปติดตามผลงานของอาจารย์ในเรื่องของการเลี้ยงลูกก็ได้นะฮะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ธรธำรงนาวาสวัสดิ์
สนุกสุดๆนะฮะ
นะครับ
อืม
นี่คือทั้งหมดของรายการประจำวันนี้อย่าลืม
ก็ ซึ่งพี่เล็กไม่ได้พูดในวันนี้
ครั้งหน้าเราจะทำสคริปต์ ผมจะได้พูดบ้าง
ฮะ
<laughs> มีสมีสคริปต์
ทำอะไรนะ ผมจัดกับอาจารย์กับพี่เล็กมากี่ปีแล้วนะฮะ
ห้าปีมั้ง
ยี่ไม่ใช่ก่อนหน้านี้ด้วยยี่สิบ
อ๋อ
ไอ้วิทยุที่เจ๊งไปนู่น
อืม วิทยุก็ไม่มี
เออเจ๊งไปตั้งหลายที่
พี่เล็กจะทำสคริปต์
น่าจะทำบ้าง
ในสคริปต์จะมีคำว่าอะไรฮะครับ
ครับ ดี ชอบอย่างเงี้ย
ชมรายการย้อนหลังของเราได้บน YouTube ครับ <laughs> ตอนทัวร์ทีวีวันนี้พี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษมดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์ผมเกษตรชนะเสรีชัยเราสามคนลาไปก่อนอย่าลืมไปเจอกันที่งานจตุรัสจามจุรีบุ๊กแฟร์นะครับ
เจอกับคุณเมย์นะครับ
เจอกันพี่เล็ก <laughs> วันนี้สามคนลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ